สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฟังกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบครบทุกใบแล้วเดี๋ยวแม่หมอตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด The Cosmic Slumber Tarot และ Crystal Angels Oracle คลิป random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิดเดือนเกิด อายุ หรือวันที่มีเหตุการณ์สำคัญระหว่างคุณและเขา หรือเป็นเลขท้าย เบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 3 4 6 7 8 10 11 14 41 17 71 18 81 66 และ 88 วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันอังคาร วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Eight of Torches ใครคนหนึ่ง มีความรู้สึกอดรนทนไม่ไหว อยากจะพุ่งทะยานความสัมพันธ์ อยากจะกลับมาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ ตอนนี้เขาเครียดคิดมากในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เขาคิดลบคิดมากมายหลายสิ่ง กลัวว่าจะไม่ได้รับโอกาส กลัวว่าจะไม่ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว King of Torches เขาจริงจังในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ในอดีตคุณกับเขาเนี่ย จะเคยบาดหมางมีประเด็นปัญหา หรือบางคนทะเลาะขัดแย้งกัน ไฟลุกเลยนะ มีคำพูดที่เกรี้ยวกราด มีคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ หรือมีการกระทำที่เป็นสภาวะอารมณ์ที่สาดใส่กัน เขาอยากที่จะจริงจัง อยากลงหลักปักฐานกับคุณ อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ Temperance ใครคนนี้ เขาทุกข์เครียด เขาเสียใจ เขารู้สึกผิด เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขารู้แล้วว่าตัวเขาอะนิสัยไม่ดี นิสัยไม่น่ารัก อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น ให้น่ารักขึ้น เพื่อหวังว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะได้พัฒนาต่อไปได้ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เคยทำร้ายคุณให้เจ็บปวด อยากจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวทุกอย่างจากร้ายกลายเป็นดี อยากจะอธิบาย อยากจะแก้ไข เรื่องที่เคยทำผิดพลาด เรื่องที่ทำให้คุณเสียใจ ปรับพลังงาน ปรับความเข้าใจให้สมดุลกัน Eight of Cups พลังงานใครคนนี้คือคนที่ห่างเหินห่างไกลจากคุณมานานแล้ว ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันต่างนิ่งเงียบในความสัมพันธ์ นะไพ่บอกว่า 8 บางคน 8 วัน 8 สัปดาห์ 8 เดือนนะหรือบางคนเนี่ย อาจจะนานถึง 8 ปีเลยก็ได้ แต่ก็ยังคาราคาซังติดอยู่ในหัวใจ ลืมคุณไม่ได้สักที ในความห่างเหินห่างไกล ยิ่งห่างกันไปนิ่งกันไปนานเท่าไหร่ เขารู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ย ไม่มีความสุขในการที่จะใช้ชีวิต การไม่มีคุณเนี่ยทำให้ชีวิตเขาติดขัด เพราะเขาขาดกำลังใจนะ แล้วเขารู้สึกผิดติดอยู่ในหัวใจ อยากจะกลับมาแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้อง อยากจะบอกคุณว่าเขาเสียใจแค่ไหน กับอดีตที่เคยทำร้ายหัวใจคุณ The Moon เขาทุกข์มาก เขาเครียดคิดมากเหลือเกิน กินไม่ได้นอนไม่หลับ โดยเฉพาะตอนกลางคืน เมื่อพระจันทร์ เมื่อดวงดาวทำงาน ตัวของเขาเครียดคิดมาก คิดวนไปเวียนมาเกี่ยวกับคุณ บางคืนบางวันก็นอนร้องไห้ เสียใจกับการกระทำคำพูดที่เคยทำไม่ดีกับคุณ มีแต่ความรู้สึกโทษตัวเอง มีแต่ความรู้สึกอยากจะกลับมาแก้ไข นะ อยากจะบอกคุณนะว่าเขาเจ็บปวดมาก เขาไม่ได้มีความสุขเลย ตั้งแต่วันที่เขาทำร้ายคุณ ตั้งแต่วันที่เขาทำให้คุณเสียใจ แล้วก็ออกมาดื้อๆ นะ เขาเนี่ยทำให้คุณเจ็บปวด แล้วก็ชิ่งทิ้งเลย นิ่งเงียบไปเลย ไม่เคยแม้แต่จะมาขอโทษคุณ The Morning ไพ่ใบนี้เป็นไพ่พิเศษ ปกติแล้วสำหรับไพ่ทาโร่นะจะมีไพ่ทั้งหมด 78 ใบ สำหรับนี้มีไพ่ทั้งหมด 80 ใบ จะมีไพ่พิเศษ 2 ใบ The Morning เป็นอีกใบหนึ่งที่เป็นไพ่พิเศษ ความหมายดีมาก นะ เป็นความหมายที่ดีเทียบเท่ากับ The Sun แต่ดีกว่า เพราะว่า พระอาทิตย์เนี่ยขึ้นใหม่ในทุกวัน ความหมายของไพ่ใบนี้นะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เริ่มต้นใหม่แบบที่เรามานับศูนย์กันใหม่เลยได้ไหม อยากจะเริ่มต้นกับคุณใหม่ในทุกสิ่งทุกอย่าง อยากเป็นคนใหม่ นิสัยใหม่ๆ ทำความรักความสัมพันธ์ให้คุณได้รับรู้ถึงบรรยากาศที่มีความสุข ให้คุณลืมได้ไหม อดีตที่ผ่านมาเนี่ย นะ เขาอยากที่จะกลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง อยากให้คุณน่ะให้โอกาสให้อภัย แล้วเขาพร้อมแล้วจริงๆนะ ที่จะละทิ้งตัวตนหรือละทิ้งข้อเสียด้านมืดของตัวเขาเอง เพื่อที่จะเป็นแสงสว่างนะในการที่จะเริ่มต้นกับคุณอย่างจริงจังชัดเจน และที่สำคัญนะ ไพ่ The Morning เนี่ย ความหมายหมายถึง การที่เขารู้แล้วว่าคุณน่ะมีคุณค่ากับเขามากๆ เหมือนเป็นกำลังใจ เหมือนเป็นความรักอันยิ่งใหญ่ ความสุขอันยิ่งใหญ่ในชีวิตเขาเนี่ย เขาจะมีความสุขได้เพราะคุณ King of Cups เขารักคุณมากๆ รักคุณมากที่สุดในโลกนี้ รู้คำตอบแน่แท้เลยในวันนี้ ในวันที่มองไม่เห็นคุณแล้ว ในวันที่คุณน่ะไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์แล้ว ขณะเวลาเนี้ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ คุณนิ่งเงียบมาก คุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันละ จากที่คุณเคยทักหาเขา นะ เป็นคนที่เริ่มต้นในความสัมพันธ์ก่อนเสมอ แต่ไม่มีการติดต่อสื่อสารใด คุณนิ่งมากจริงๆ ที่เขานิ่งเงียบอยู่ทุกวันเนี่ยนะ เพราะเขาสับสนลังเลใจ ถึงแม้ตัวเขาจะชัดเจนในหัวใจว่ารักคุณนะ ถ้วยที่เขาถืออยู่ในมือเนี่ย คือหัวใจ คือความรักที่เขาพร้อมจะมอบให้คุณ แต่ที่เขายังนั่งแอคอาร์เตะจุยอยู่เนี่ยนะ เพราะเขาอะมองคุณไม่ออก เขาคาดเดาไม่ถูกเลยจริงๆว่าความนิ่งของคุณน่ะแปลว่าอะไร คุณยังรักเขาอยู่หรือไม่ หรือคุณมีคนอื่นไปแล้ว หรือคุณยังโกรธเขาอยู่ หรือว่าเกลียดเขาไปแล้ว เนี่ยคือสิ่งที่เขาไม่รู้ เลยยังไม่กล้าที่จะ take action ใด ถึงแม้จะรู้หัวใจตัวเองแน่ชัดแล้วว่ารักคุณ Six of Cups พลังงานคนเก่าๆ คนที่คุณรู้จักแล้ว คนคุยเก่า แฟนเก่า หรือในความหมายไพ่ใบนี้ ใครคนนี้เป็นคู่ที่ติดตามคุณมาจากอดีตชาติ เป็นคู่รักกันมาแล้วนะ ตั้งแต่อดีตชาติภพ คุณกับเขาติดตามกันมา เพราะคำสัญญา มีสัจจะต่อกัน จะห่างกันไป จะนิ่งกันไป จะเงียบกันไปนานเพียงใด อย่างไรก็ต้องวนเวียนย้อนคืน ใครคนนี้มีพลังงานคนที่ อายุน้อยกว่าคุณมากๆ หรืออายุมากกว่าคุณมากๆ หรือหากอายุใกล้เคียงกันเนี่ย เขามีนิสัยที่เป็นเด็กๆ ไม่ชอบพูด ไม่ชอบอธิบาย นะชอบให้คุณเนี่ยคิดไปเอง และหลายครั้งเนี่ย การคิดไปเองของคุณนี่แหละ ที่ทำให้คุณน้อยใจเสียใจ แล้วก็ถอยออกมา move on ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ The Chariot พลังงานใครคนนี้เป็นคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ ใครคนนี้ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณเลยนะ ไม่อยากแค่ติดต่อสื่อสารผ่านสื่อโซเชียลเท่านั้น อยากจะเจอตัวเป็นๆ มาคุยกันซึ่งหน้า คุยกันให้รู้เรื่องไปเลย อยากจะสิ้นสุดความห่างไกลแล้ว นะ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง เดินทางบ่อย และก็เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าการพบเจอคุณเป็นโชคชะตาจริงๆ เพราะว่าวิถีชีวิต คุณกับเขาไม่มีทางที่จะพบเจอกันได้ นะ อยู่กันคนละทวีปซีกโลก เขาเชื่อมากๆว่าคุณเป็นคนของโชคชะตา จักรวาลจึงได้จัดสรรคุณและเขามาให้เจอกัน ให้มารักกัน Six of Torches เขาจะสู้ในความสัมพันธ์นี้ อย่างไรก็ตาม เขาจะเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ เขาจะต้องได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์นี้ให้ได้ ถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ย จะเครียดคิดมากนะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าความนิ่งเงียบของคุณคืออะไรกันแน่ คิดไปต่างๆนานา แต่สุดท้ายแล้วความกลัวที่จะไม่มีคุณ ความกลัวที่จะสูญเสียคุณมากกว่าที่จะกลัวว่าเข้ามาแล้วคุณจะว่าเขานะ คุณจะผลักไสเขา ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น หากกลับมาแล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม ก็จะทำให้ดีที่สุด ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ดีกว่านิ่งเงียบนิ่งเฉย แล้วก็ทรมานจิตใจเช่นทุกวันนี้ The Universe ไพ่ใบนี้ก็คือ The World เพราะคุณน่ะเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ เป็นโลกทั้งใบของเขา เขารู้แล้วว่าชีวิตเขาอะไม่สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้อย่างมีความสุขถ้าไม่มีคุณ เพราะคุณน่ะคือความสุขของเขา การไม่มีคุณความสุขก็มลายหายไป ฉะนั้นสิ่งเดียวที่เขาต้องการที่จะทำคือการที่ให้คุณกลับมาอยู่ในชีวิต ให้คุณกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วเขานี่แหละจะเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ เป็นโลกทั้งใบให้คุณบ้าง อะไรก็ตามที่เป็นความสุขของคุณ เขายินดีที่จะทำนะยินดีที่จะเยียวยาหัวใจคุณจากความเจ็บปวดในอดีต เขาจะทำให้คุณมีความสุขอันยิ่งใหญ่ เขาจะทำให้คุณได้รับความรัก ได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณ ทั้งความรักความสุข ทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทอง มีเกณฑ์อย่างมากนะที่ใครคนนี้จะเดินทางมาหาคุณแล้ว กำลังจะได้เจอกันแล้ว แล้วก็เป็นคนที่มีพลังงาน การติดต่อสื่อสารพูดคุยผ่านสื่อโซเชียล พูดคุยผ่านโลกออนไลน์นะยังไม่เจอตัวจริงกัน หรืออยู่ห่างไกลกันมากๆ ติดต่อสื่อสารผ่านสื่อโซเชียลในโลกออนไลน์มากกว่าเจอตัวจริงกัน Ten of Torches เขาทุกข์มากเลย เขาหนักใจสุดๆไปเลยอะ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะคนเนี้ย กลางวันเนี่ยนะ ก็พยายามจะทำตัวเองให้ยุ่งยุ่ง ยุ่งกับงานจะได้ไม่ต้องมีเวลามานึกถึงคุณคิดถึงคุณ พอตกกลางคืนแค่นั้นน่ะ เขาไม่สามารถที่จะลบคุณออกจากสมอง ลบคุณออกจากหัวใจได้เลย เครียดคิดมากกังวลใจนะ แล้วตัวของเขาเองรู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วอะนะ 10 ไม้เท้าเนี่ยคือทุกข์ถึงที่สุดทุกอย่างมาก หลังชนฝาแล้วไม่มีอะไรจะทุกข์ไปกว่านี้ละ นอกจากสู้ไปข้างหน้า เขาจะเดินไปข้างหน้า คือเดินกลับมาในชีวิตคุณ ถึงแม้จะลำบากใจ ถึงแม้จะทุกข์แค่ไหนรู้สึกผิดและเจ็บปวดเพียงใด แล้วก็หวาดกลัวมากๆด้วย เดินไปข้างหน้าพร้อมกับหอบไม้ไป10อันเนี่ย หนักใจแต่ก็ต้องเดินต่อไป เพราะถ้าไม่ก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ก็หนักเหมือนเดิม แล้วก็จะไม่มีโอกาสเลยที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ได้ Four of Pentacles คุณนิ่งมากๆ เขาเดาไม่ถูก เขาดูไม่ออกว่าความนิ่งเงียบของคุณคืออะไร แต่ยิ่งคุณนิ่งเงียบเท่าไหร่ เขายิ่งคิดมาก แล้วก็ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้หนักมาก ยิ่งหึงยิ่งหวงคุณหนักมาก เพราะใครคนนี้เขาสอดส่องคุณอยู่ตลอดนะ ทุกสื่อโซเชียลที่เขาสามารถที่จะมองเห็นได้ ยิ่งดูก็ยิ่งหึง ยิ่งดูก็ยิ่งหวง ไม่มีวันที่จะปล่อยคุณให้หลุดมือ The Tower การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน Take action อย่างรวดเร็วกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว เขาทนไม่ไหวนะ เจ็บปวดมากเลยทีเดียวกับความนิ่งเงียบของคุณ ถึงแม้เขาจะเดาไม่ถูก ดูไม่ออก เกิดความสับสนลังเลใจ กับความนิ่งเงียบของคุณมากเท่าไหร่ก็ตาม ก็จะต้องตัดสินใจแล้วอะ ถ้าจะปล่อยให้ช้าไปกว่านี้ เขาจะต้องสูญเสียคุณไปแน่ๆ เขาคิดเช่นนั้น Three of Swords เพราะความนิ่งเงียบของคุณเขาก็คิดต่างๆนานา คิดหวาดกลัว กลัวว่าคุณจะมีคนอื่นให้โอกาสคนอื่นแล้ว แล้วตัวเขาจะกลับมาได้ยากถ้าหากเป็นรักสามเศร้า และยิ่งเขานิ่งเงียบไปจากคุณ คุณนิ่งเงียบไปจากเขานานเท่าไหร่ เขายิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้น ความผิดของตัวเขาเองเหมือนกรรมเวรที่คอยตามหลอกหลอน คอยตามลงโทษเขาอยู่ตลอดเวลา คำพูด การกระทำที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้น ภาพยิ่งชัดเจนขึ้นทุกวัน เขาเสียใจ เขาต้องกลับมาแก้ไข อย่างน้อยก็กลับมาขอโทษนะ กลับมาสารภาพผิด สารภาพบาปกับคุณ เขาไม่อาจที่จะนิ่งเงียบต่อไปได้แล้ว ความเสียใจจากอดีต จากการกระทำของตัวเขาเองนะ ทำให้เขาต้องตัดสินใจกลับมา ถึงแม้ว่าจะเดาไม่ถูกดูคุณไม่ออกในความนิ่งเงียบนี้ก็ตาม แม่หมอตั้งชื่อไพ่เรื่องว่า เขาเดาไม่ถูก ดูไม่ออกกับความนิ่งเงียบของคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ เอเมทริน นางฟ้าอเมทริน พูดถึงการสร้างความสมดุลระหว่างพลังงานของผู้ชายและผู้หญิง ในที่เนี้ยเราพูดถึงพลังงานนะ ไม่ได้พูดถึงเพศสภาพ ต่อให้คุณเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย LGBTQ ใดๆก็ตามนะ หมายถึงพลังงานสองฝั่งนะ ที่เป็นพลังงานชายและหญิง ไพ่ใบนี้กำลังจะสื่อสารว่าให้ปรับพลังงานให้เหมาะสม คุณถ้าเป็นพลังงานฝั่งผู้หญิงนะ สิ่งที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์ ควรที่จะให้พลังงานฝั่งผู้ชายเป็นคนที่ทำงาน เป็นคนที่ออกแรงในความสัมพันธ์ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องอยู่นิ่งเงียบนิ่งเฉย ถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องรักตัวเอง แล้วก็ให้เขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่จัดการแก้ไขปัญหาทุกอย่าง เพราะอดีตเนี่ยคุณทำมามากแล้ว หรืออดีตบางคนเนี่ยไม่เคยรักตัวเองเลยนะ คุณไม่เคยให้ความสมดุลในพลังงานของตัวเอง คุณทำทุกพลังงานเลย เป็นทั้งผู้ชาย เป็นทั้งผู้หญิง นำทุกอย่างให้ทุกสิ่ง ให้เขาออกแรงบ้าง ให้เขาทำงานบ้าง แล้วผลลัพธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ Go การแทรกแซงของพระเจ้า พระเจ้าส่งปาฏิหาริย์ตามคำอธิษฐานที่จริงใจ ไพ่ใบนี้กำลังจะพูดว่าคุณหรือเขาหรือทั้งคู่ ไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคำอธิษฐานเกี่ยวกับความรักแท้ ขอให้เจอพลังงานความรักที่ดีจริงใจต่อกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาล พระเจ้ารับรู้แล้ว ถึงคำอธิษฐานนี้ และก็จะให้คุณสมปรารถนา แต่ท่านพูดว่าขอเพียงคุณมีความจริงใจ จริงใจต่อตัวเอง ไม่โกหกตัวเอง จริงใจต่อเขา ไม่โกหกต่อเขา และเขาเนี่ยจะเป็นพลังงานความจริงใจ สะท้อนกลับมาที่คุณ โทพาส บุษราคำ การอภัยและเยียวยา ไพ่ใบนี้บอกให้คุณปล่อยวางและให้อภัยเขาอย่างแท้จริง เพราะการให้อภัยเขาเนี่ย ไม่ใช่ทำเพื่อให้เขามีความสุขนะ แต่ทำเพื่อให้จิตใจคุณมีความสุข เมื่อคุณปล่อยวางได้จากความเจ็บปวดในอดีตที่เขาทำร้ายคุณ ความสุขย่อมเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่วินาทีนั้น Sapphire ง่ายที่จะทำมัน มันไม่ยากนะ การสร้างความสุขให้ตัวเองนะ การสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเอง ความสุขจะเกิดขึ้นได้ คุณจะต้องสามารถปล่อยวางพลังงานลบๆ ให้อภัยเขาได้อย่างแท้จริง ให้อภัยตัวเองได้ด้วย แล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง สิ่งนี้ทำได้ไม่ยาก แต่ความยากคือคุณจะทำมันหรือไม่ Rubellite ความหลงไหลและวัตถุประสงค์ ไพ่ใบนี้กำลังจะพูดถึงพลังงาน ว่าเขาจะกลับมากระตือรือร้นในความสัมพันธ์กับคุณหนักมาก เพื่อให้คุณเนี่ยเกิดความรักความหลงไหลนะกลับมารักเขาอีกครั้ง จะทำให้คุณรักเขาหมดหัวใจให้ได้ ถึงแม้เขาจะต้องใช้ความพยายาม ใช้เวลายาวนานเท่าไหร่ก็ตามนะเขาจะอดทนเพื่อให้คุณเนี่ยเกิด passion ในตัวเขาอีกครั้ง Ruby อวยพรหัวใจตัวเอง ให้คุณบอกตัวเองเสมอว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีพอ ให้คุณบอกกับจิตวิญญาณภายใน บอกกับหัวใจของตัวคุณเองเสมอ ว่าคุณเป็นคนที่ดีพอ เหมาะสมคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี ปล่อยทิ้งอารมณ์ที่ขุ่นมัว ปล่อยทิ้งพลังงานลบๆ จิตวิญญาณภายในของคุณน่ะนะจะสามารถให้อภัยเขาได้อย่างแท้จริง เยียวยารักษาความเจ็บปวดของตัวเองได้อย่างแท้จริง เมื่อนั้นแหละ คุณจะไม่ทุกข์กับความสัมพันธ์นี้อีก ต่อให้เขาจะกลับมาหรือไม่ หรือความสัมพันธ์จะเปลี่ยนแปลง จะเป็นไปในทิศทางใดก็ตาม คุณจะมีความสุขได้เลยนับตั้งแต่วินาทีนี้ Tanzanite พร้อมที่จะรักอีกครั้ง ไพ่พูดเรื่องการให้อภัยหลายใบมากๆนะเทวดานางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณให้อภัยเขาเถิดในอดีต ที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ ให้อภัยเขาให้ได้อย่างแท้จริง ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปซะ เมื่อคุณทำได้ เมื่อคุณให้อภัยเขาได้ เมื่อนั้นแหละ หัวใจของคุณจึงจะหายเจ็บปวด จึงจะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ จึงจะพร้อมที่จะรักกันได้ รักเขาได้อีกครั้ง หรือพลังงานอาจไม่ใช่คนในคำทำนาย แต่ถ้าหากคุณทำได้ คุณให้อภัยกับความเจ็บปวดในอดีต พลังงานความรักที่ดีไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็จะเกิดแรงดึงดูดที่จะเข้ามาในชีวิตคุณได้ คุณจะพบกับความรักใหม่ที่ดีได้ แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ